ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าสังคมเองก็เปิดกว้างกับคนที่เป็น LGBT มากขึ้นเรื่อยๆครับโดยเฉพาะเด็กในยุคปัจจุบันก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศอย่างนั้นนะครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันมีความหลากหลาย LGBT เองก็เป็นความหลากหลายแบบหนึ่งของคนเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกันการที่เราจะพูดคุยหรือบอกเรื่องนี้กับคุณพ่อคุณแม่เองอะไรเงี้ยครับคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะมีปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นเขาก็อาจจะรู้สึกตกใจอย่างเงี้ยนะครับบางคนก็อาจจะรู้สึกโกรธหรือไม่พอใจที่ทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับซึ่งกระบวนการต่างๆเหล่านี้มันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติที่เราได้รับทราบเรื่องที่อาจจะรู้สึกเสียใจหรือผิดหวังอย่างนั้นนะครับเพราะงั้นการที่วัยรุ่นก็เข้าใจไว้ก่อนตรงนี้ก็ทำให้ตัววัยรุ่นเองก็จะได้เตรียมตัวหรือเตรียมใจเข้าใจไว้ได้ด้วยส่วนหนึ่งอาจจะผ่านไปเร็วบ้างหรือช้าบ้างก็แล้วแต่ของแต่ละบุคคลนะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเพราะบางคนคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะรู้สึกเป็นห่วงลูกหลานมากกว่าว่าโตไปแล้วเขาจะมีความสุขไหมเป็นที่ยอมรับไหมเขาจะมีแบบคู่ชีวิตที่ดีไหมอย่างเงี้ยจริงๆภายใต้ความโกรธหรือไม่พอใจต่างๆมันก็มักจะมีความรักหรือความปรารถนาดีอยู่ภายใต้นั้นนะครับก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งเป้าหมายทางที่ตัวเขามีความสุขอะไรอย่างนี้ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยก็เหมือนเป็นมนุษย์คนหนึ่งทั่วๆไปก็ปัจจุบันนี้แนวโน้มของสังคมก็มักจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเกิดความเข้าใจในคนกลุ่มนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ใช้ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างนี้นะครับ
ก็เหมือนเวทีชีวิตคน